เที่ยงคืนที่ผ่านมานี่นะครับในเทศบาลตำบลยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีปรากฏว่ามีผู้ก่อความไม่สงบนะครับไปวางระเบิดตั้ง 6 จุดด้วยกันก็ทำให้ชาวบ้านนั้นบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ทรัพย์สินเสียหายนี่เป็นภาพที่ทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งบอกว่ามีการวางระเบิดในเขตเทศบาลตำบลยะหริ่ง ที่นะฮะจังหวัดปัตตานีปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเป็นพบเป็นบ้านของชาวบ้านนะครับที่ถูกแรงระเบิดโดยเฉพาะร้านขายของชำแห่งนี้อยู่ที่ถนนหน้าวังนะครับแรงระเบิดทำให้หลังคาบ้านประตูนั้นนะครับพังเสียหายแต่ปรากฏว่าเจ้าของบ้านอยู่ในร้านนะครับก็บาดเจ็บสาหัสออกมาไม่ได้คือนางสุปราณีเพชรวิไลอายุท่านตั้ง66 ปีแล้วนะครับแล้วก็ลูกออกไม่ได้ต้องร้องขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการพังประตูเข้าไปแล้วก็ช่วยเหลือออกมาได้เหตุการณ์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็มีการปิดเส้นทางหมดเลยนะครับเพื่อดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนหรืออาจจะถูกลอบทำอะไรอีกก็ได้ตรวจดูทั้งหมดนะครับปรากฏว่าที่อื่นไม่ว่าจะเป็นหน้าธนาคารธกส. ตู้ ATM ได้รับความเสียหายนะครับหน้าสหกรณ์การเกษตรอำเภอยะหริ่งก็นะครับธนาคาร ออมสินที่ตู้ ATM ก็ได้รับความเสียหายอย่างที่ดูภาพข่าวอยู่ตรงนี้รวมทั้งจุดที่ 3 ก็แผงขายหน้าถนนรามโกมุตซอย 9 จุดที่ 4 ก็ร้านขายของชำที่ถนนหน้าวังประตูหน้าร้านก็เสียหายไปนะครับโดยเฉพาะจุดที่ 5 นั้นที่หน้าบ้านพักของคุณสุเรนุรดินอันอิสรูดนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลยาบูซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบความเรียบร้อยปรากฏว่านะครับเนี่ยระเบิดก็ตูมเข้ามาอีกนี่นะมีผู้บาดเจ็บ 5 นายด้วยกันที่เป็นเจ้าหน้าที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งส่วนมากก็เป็นตำรวจนะครับเอาละวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาก็คงจะดูต่อไปนะครับเพราะว่า 6 จุดนั้น มีนะเรื่องหลักฐานอะไรยังไงบ้างแต่เท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้นนั้นเป็นระเบิดแสวงเครื่องซึ่งนะครับพอกดไปปั๊บแรงระเบิดก็กระจายไปทั่วบริเวณจนให้รับความบาดเจ็บแล้วก็เสียหายอย่างที่ว่านี้คาดว่าคนร้ายนั้นมาไม่ต่ำกว่า 10 ครับ
โอ้โห